ผมชอบไอคอนผึ้งอันนี้วะน่ารักดีดูตามันซะก่อนโคตรแบ๊วเลย มันคือผึ้งตัวนี้นี่เองอ่า Kog'Maw skin ใหม่ มันน่าจะไม่ได้ Kog'Maw นะครับ Kog'Maw เอ ดี ซี rune ก็ใช้ rune Precision นะครับคิดตอนมาเป็น Little Tempo ส่วนสายรองเป็นสาย Domination นะครับ มาพร้อมกับ skin B มอดูโคม่าเฮ้ย มันดูตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย มีสีม่วง สีชมพูด้วย เฮ้ย สีนี้แม่งมีทุกตัวเลย ปึ๊บ เฮ้ย มันตัวใหญ่ขึ้นจริงด้วยดูดิ What the หัวโคตรใหญ่อะดูดิ <laughs> โอ้โห มันใช่ Kog'Maw จริงปะเนี่ย โคตรน่ารักเลย skin นี้แม่งน่ารักที่สุดแล้วมั้ง จากที่เคยกลัวนี่คือไม่กลัวแล้วตอนนี้น่ารักมาก ดูดูกระพริบตาด้วย โคตรน่ารักเลย หมุนตัวด้วย ดูปีกกว่าดิ <laughs> แกดูท่าวับ ปึ๊บดมกลิ่นดมกลิ่น อะไรวะเนี่ย ดอกไม้ เฮ้ย โอ้โห กิ้งบนดอกไม้ โคตรน่ารักอ่ะดูดิ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว กด control สอง นี่สายตูด <laughs> เห่อ skin จัด เจอแล้วเนี่ย แอช การเล่น jungle ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว what การเล่น jungle ไงไปเวทแล้วตายไงเพื่อน มาวะ mid solo queue แลกกัน มันดันลึกมาก เฮ้ย มาแล้วตะโล ยิง ไม่แฟดปิ้ว เอ้า นึกว่าไม่ตายถอย กลับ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  เออ อีกในเฮือกสุดท้ายพอดี โอเค โอเคกำลังไป วิ่งอยู่เพื่อน มา go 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 สวย เก็บหมด เก็บหมด ปิ้ว เอ้าโซลากาฮิว เข้าไปเลย สวยงามโซลากาได้ no flash no flash เฮ้ย มันมีแฟดนี่หว่าลืม โอเค พอละ คุมละคุมละ อุ้ย ได้เหรอ ว้าว จนได้ นี่เรามาเล่นอะไรกันตรงนี้นะฮิวให้ละ วิ่ง โอ้โห ตายวะหนีเลย หิวเกิน นี่มันเพิ่งจะสี่นาทีเอง <laughs> passive แม่งตลกดีวะ โอเค หนีละ อุ้ย ได้เนี่ย โว้ได้ assist ด้วย อะไรวะเนี่ย Kog'Maw assist ห้า ออกตัดฮิวชิ้นแรกแล้วกัน มันจะได้ฮิวไม่ขึ้น อย่าว่าแต่คิวเลย ไม่ได้ฟาร์มเลยเพื่อน การเล่น jungle Predator ด้วย ก็ว่าทำไมมันวิ่งไว เวลหกนี่ผมว่าถ้าจะอยู่ยากว่ะแม่งแอด ulti ก็จบละ เกมนี้ต้องออกคิวเดส มีมาซาฮา มีแอด เฮ้ย การเล่นเอามังกร มาวะ การแก๊งของลีซิน นี่อะไร เอาเดตายปะ What Kog'Maw support ปะเนี่ย ยูมีสามศูนย์ Kog'Maw assist หกเปลี่ยนตำแหน่งเป็น support แบบ โอ้ย แก จัดกู <gasps> No Oh my god Kog'Maw assist แปดโอเคผมไม่ใช่ ดี ซี แล้ว การเล่นมัน damage หรอวะเนี่ยเพราะว่าทำไมเลือดน้อยดูดิ บน solo queue ว้าวคาป้อม อ่ะอ๋อเฮ้ยเตะสวย เออให้ลีซินแบกไปเจ็ดสอง เฮ้ยการเล่นมา โอ้ซีซีมันก็ชัวร์เกิน เอาเดี๋ยว เอาโซลากะก็ได้ ขอสักคิวโอ้ไม่ได้ถอยเลย ไม่มีอันตีอีกอ๋อการเล่นมันใบแล้วอาร์มันกดอะไรไม่ได้ no ตายหมด ซีซีมันชัวร์กว่า เอส อาร์ รู้งี้เอาเคนมาดีกว่าถ้าจะเจองี้ โอ้ แพ้ได้มังกรด้วย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ซีซีโคตรเฮี้ยเลย เฮ้ยได้ shutdown แล้ว ข้ามมันเพื่อน เออมาวะคิวเริ่มมาละ เวลากด W แล้วแม่งหน้าเหลือง <laughs> เกลฟอสหรือว่าคาเคนดีว่าโอ้ยระวัง What กาเรน โอ้โห ไปโดนมันคิวทีนี้คือตายแน่นอนอ่ะ กันไงวะเนี่ย โอ้ my god เออ double buff ไปยิงยับ โอ้โดนใบอีก ออกเป็นเกลฟอสดีกว่าเกลฟอสก็ดีเอาไว้หลบ ulti แอดเพราะว่าตัวมันไม่มี skill หนีเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยเขาพอเข้ามาสามร้อยเอ้าเพื่อนหลง โอ้การเรียนแม่งโคตรแรงเลยสไตมิงเกอร์ ช่วยไงอะ ว้าว ได้ปะ มองไม่เห็น เอ้ยแรมเพจไป เอาแฟดเข้ามาในนี้ทำไมเนี่ย มาดิ ยิงยับ โอ้ย ช่วยด้วย triple ไป เออ ตายหมด มาไว้ไล่ยิงยับ เออ สวยงาม มังกรได้ เวลากด skill สองแม่งเสียงแบบ score kill นำก็จริงนะ แต่ป้อมตามสี่ป้อม มันเวทป่าเราหมดแล้ววะ เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเพื่อน เอ่ม ไป Kog'Maw penta โอ้ย โอ้โหเหี้ยการเรียนผมไม่ได้ดูตัวเองเลย ระเบิดใส่มัน ตุ่ม โอเค เหี้ยการเรียนแฟดเข้ามาสับหรือเปล่าเมื่อกี้ โคตรแรงเลยการเรียน มันได้มังกรสามตัวแล้ววะ ขาดอีกแค่ตัวเดียวนี่หยาบละ เอาปะล่ะ ถ้ายาก ไป ไม่ต้องละ แฟดละ เอาแล้ว มันเปิดแล้ว มันเปิดแล้ว ไฟ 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 โอ้โน ไม่งั้นตีขัดสวยจัด เฮ้ย มันรัชบารอนแล้ววะ โอ้ย อย่า อย่า โอ้ย เตะไม่ได้ โดนใบ โอเค โดนดูด โดนที่อะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ ซีซี แทบไม่ได้ยิงเลย แพ้ละ เฮ้ย พันหนึ่งเว้ย ยิงให้หมด เออ เออ เอาไม่ตายด้วย อะไรวะนะ มันไม่มีแฟต ตุ่ม เอา triple เฉย ยังไง กันบ้านได้ไหม ว้าว โคตรแรงเลย โอ พี จี จี อ้าว แฟต คราเคน เกมนี้ต้องออก คราเคน เฮ้ย คนจะแบนบันไดบนเหรอ ไอโอเนียคอ อือหือ <laughs> โอลิมแบร์ตัดหิว no fat no fat no fat เฮ้ย เชี่ยผม ยิงผิดตัว เอ้ย let's go shut down ว่าทีมมัน ซี ซี เยอะอีกแล้ววะเกมนี้เทียบลงปะเนี่ย เทียบมีอันติไม่ไม่กล้าดัน อ่ะ อันติสวย วู้ ว้าวอันติสวยมากเกียร์น่ะ ไปเกียร์หน้ามา เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะเอานี่ก็ได้ ปากจินด้วยเกียร์หน้า โอเคได้บู เกียร์หน้าตัวนี้แม่งลมดีจัดเลยวะไปปล่อยลิฟ โอ้ยเทียบมา ถอยเทียบลง เช็ด เอ่อ โอ้โหเพื่อนถอย อุ้ยสวยว่ะ มาเลย โอ้เช็ดไม่ไหวละฮิวให้ละเฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาสวยสวย อันตี้โอ้ อันตี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะ มันไม่ยืนติดกำแพงอะ มาได้คาเคนละ คาเคนลูนันเอ้าไปทำไมอะเป็นกลางหยาบแล้ววะเวลตามสองเวลเซียสห่างโคตรเยอะเลย กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยถอยถอย โอ้โหนิดเดียว แล้วซีซีมันชัวร์มากเลยนะ ที เอฟ เนี่ยมัน เดินมาปาไพ่ทองใส่ใครคนนั้นก็ตายละ ขนาดยังไม่ได้ Ever Force ไม่ต้องละ โอ้ มันโดดไปแล้ว เอ่ม อ่าอะไรเรียนเทเลพอร์ตไปละ โอ้ โอ้ ทำไมเจอแต่ตัวซีซีวะเนี่ยแม่งขี้เกียจออกคิวเดนมา อืมทำไงได้อะ สิ่งร่างปลอม <laughs> ดับเบิลคิว โอเค ที เอฟ อาร์ มิดเราสู้ไม่ได้เกมนี้ เฮ้ยคลาสสิกแฟต โอ้ เอ้ยเอาวะ ได้โย ค่าหัวสี่ร้อยต้องชัตดาวน์ละ ยังยังมีคนหิวป้อม มาแล้ว เออ เออ คิว เอส มาแล้ว อะไรกันครับเนี่ยฮัลโหล โอ้โห เซอร์ไพรส์ จี จี